รายได้มันเป็นยังไงอะ
รายได้จากร้านนี้ ต้องวิ่งรถขาย
อืมครับ
นะครับ เพราะว่า มันต้องกินกัน
ร้อยค่ะเล็กก็มีจ้า
ก่อนจ้า
เล็กก็มีจ้า ก่อนจ้า ปนกันได้นะคะ3 ถุง 100จ้า
เอาถุงเดียว40
ใส่ผักมาแล้วก็มีเหลือผักเสริมได้นะจ๊ะ ถุงจ้า
ถุงเดียวครับผมถุงเดียว
ทานเลยป่ะจ๊ะ
เย้
กล้วยก็มีจ้า
มีเยอะแยะ
ลูกน้องกี่คนครับ
คุณน้องตก20 กว่าครับ
อ๋อ
ที่เปิดร้านเต็มๆเนี่ยนะ20 กว่า
อืม
ทุกคนรอกินหมด ไม่วิ่งค่าไฟก็โดนตัด
อืม
อยู่กับความมืดไม่ได้นะครับ
อืม
เราต้อง ยืนอยู่ให้ได้
อืม
แล้วเหตุการณ์จะปกติเมื่อไหร่เราไม่รู้ฉะนั้นวันนี้ก่อนเอาตัวรอดวันนี้ก่อนช่วยกันก่อนต้องอยู่ให้ได้
อืม